สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ้นก็จะทอดปลาลิ้นหมานะคะ ปลาลิ้นหมา ตัวขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ อร่อยดีค่ะ ปลาลิ้นหมานี่เนื้อมันจะแตกต่างกับปลาที่ว่าทุกชนิดทุกชนิดนะคะ ปลาจะมีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ แต่ปลาตัวนี้รสชาติมันอีกแบบหนึ่งนะคะ ทอดให้กรอบอร่อยมากค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ก่อนอื่นจะทอดปลาก็ต้องใส่หอมหอมไปก่อนนะคะ เพราะปลาบางชนิด มันก็มีรสปลารสคาวบ้างเนาะแต่ว่าเราใส่หอมลงไป มันก็จะช่วยดับ
กลิ่นคาว
กลิ่นคาว พูดไปตั้งยาว เดี๋ยวก่อนลูก คือว่าเกลือ ใส่ถ้ากระทะนี้มันไม่ติดกระทะ เราก็ไม่ต้องใส่เกลือก่อนนะคะ ถ้าเป็นกระทะขาวก็ต้องใส่เกลือก่อนค่ะเผื่อปลาไม่ติดกระทะนะคะ โอเคใส่ได้ลูก เพราะปลานี้ไม่คาวนะคะ แค่เราทอดราดซีอิ๊วก็อร่อยค่ะ เนื้อไม่เยอะแต่ว่า รสชาติ better โอเค รอปลาสุกมาดูไข่เค็มของพี่ปิ้นนะคะ ปิ้นดองไข่เป็ดเค็มค่ะ9 วันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่ปิ้นก็จะเก็บไว้ตู้เย็นค่ะ มันไม่เค็มเกินไปนะคะ อร่อยค่ะ เอามาต้มกินกับข้าวร้อนๆ ต้มกินกับข้าวต้มขาวนะคะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาลิ้นหมานะคะ ปลาลิ้นหมาทอด ใส่หอมใหญ่นะคะ ไม่หอมใหญ่ก็หอมเล็กนะคะ แล้วก็เอามะนาว บีบลงไป ถ้าไม่ใส่มะนาวก็ไม่เป็นไรกินได้ค่ะ โอเค bye bye ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสียนะคะ